ผลาญ บทที่สามสิบ ยามนี้เจียงซู่ซู่ในอาภรณ์สีขาวตลอดทั้งร่าง กอบกับการแต่งหน้าอย่างประณีต ยิ่งทำให้ดูบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ใบหน้านั้นส่งรอยยิ้มประดุจบุปผาแรกแย้มออกมา ในเมื่อทุกคนคะยั้นคะยอเช่นนี้ ข้าเองก็ต้องทนขายหน้าแล้ว หวังว่าจะไม่ทำให้โสตประสาทของทุกท่านต้องผิดหวัง ท่าทางอ่อนน้อมถ่อมตนของสาวน้อยเช่นนี้ ยิ่งทำให้ผู้คนเอ็นดู แล้วพากันชื่นชมไม่หยุด จากนั้นสาวใช้ก็นำพิณเจ็ดสายอันงดงามล้ำค่าออกมาวาง เจียงซู่ซู่นั่งลง ปิดเปลือกตาเข้าสู่สมาธิ สายตาของผู้คนบนเรือชิงซงจำนวนมาก จับจ้องสาวน้อยแสนงดงามไม่วางตา มั่วชงใช้ข้อศอกถองเซียวเสา ศิษย์พี่สาม นั่นคือคุณหนูคนสำคัญของตระกูลเจียงนี่นา ทั่วทั้งเมืองหลวงในยุคนี้ยังหาสตรีที่เทียบเทียมความงามและความสามารถกับนางมิได้ ท่านดูสิว่าเป็นอย่างไร เซียวเสาปลายตาเฉยชาไปมองเรือหลงหลิงแวบหนึ่ง ท่าทางยังคงเยือกเย็นเช่นเดิม มั่วชงเองก็หาได้สนใจเขาไม่ แต่หันไปชมการแสดงของเจียงซู่ซู่อย่างตั้งใจ พิณสายแรกถูกดีดบรรเลง สยบผู้คน ดั่งชักกระบี่ออกจากฝัก เจียงซู่ซู่ค่อยๆลืมตาขึ้น นิ้วมือของนางกรีดกรายไปบนสายพิณ ราวกับวิหกเหิน ดั่งผีเสื้อขาวบริสุทธิ์กำลังโบยบิน น้ำเสียงเสนาะดิ่งลึกเข้าไปในโสตประสาทของผู้ฟัง ครั้งนี้นางเลือกบรรเลงบทเพลงกล้วยไม้ เสียงพิณสูงต่ำพลิกผัน ทำนองไหลลื่นไม่ติดขัด จังหวะของดนตรีนั้นให้ความรู้สึกสงบและเหงาลึก แล้วผู้บรรเลงยังใส่ชุดสีขาวตลอดเรือนกาย ทำให้ผู้คนจินตนาการไปว่า ได้เห็นดอกกล้วยไม้ช่อหนึ่งที่สะอาดพิสุทธิ์กำลังปลดปล่อยความทุกข์ทนออกมาผ่านท่วงทำนอง ทำให้ผู้สดับฟังอดสงสารและเห็นใจไม่ได้ บทเพลงนี้บรรเลงได้ยากยิ่ง ช่างเข้ากับความงามอันบริสุทธิ์ดั่งเซียนสาวของเจียงซู่ซู่ ไม่ว่าผู้ใดได้มองนางเพียงแวบเดียว ต่างก็พากันรำพึงในใจ สตรีที่มากความสามารถและโดดเด่นเช่นนี้ ใครเล่าจะไม่ชื่นชม สีรั่วซีขมวดคิ้วบางๆ ผู้คนต่างถูกสะกดให้อยู่กับบทเพลงกล้วยไม้จากพิณเจ็ดสาย มีเพียงเจียงหร่วนผู้เดียวที่นั่งอยู่ริมกราบเรือ แล้วมองออกไปยังผืนน้ำอย่างมิได้ใส่ใจ เจียงซู่ซู่ช่างเหมือนกับที่เคยเป็นมา ที่ชื่อเสียงเรืองนามไปทั่วเมืองหลวง น่าเสียดายคำชื่นชมที่ยิ่งใหญ่ ไม่รู้ว่าปีนี้นางจะได้รับหรือไม่ เมื่อบรรเลงจบ คุณชายบนเรือชิงซงต่างก็ยืนขึ้นปรบมือไม่หยุด บทเพลงบรรเลงจากสวงสวรรค์ ยากนักที่ผู้คนบนโลกจะได้ยินยน บรรดาผู้คนต่างพากันชมชอบ เหล่าหญิงสาวบนเรือหลิงหลงเอง ต่างก็ส่งเสียงชื่นชมเช่นกัน เจียงซู่ซู่ใบหน้าแดงก่ำ กลับไปนั่งยังตำแหน่งเดิม องค์ชายห้าหรี่ตามองดูเจียงซู่ซู่ ในดวงตามิอาจปิดบังประกายแห่งความตะลึงหลง คุณหนูรองตระกูลเจียง หน้าตางดงามยิ่งนัก แถมยังมากความสามารถ ช่างเป็นสตรีที่งดงามและฉลาดเฉียบแหลม เซียหลีกล่าวชื่นชมจากใจจริง องค์ชายห้ามองดูหญิงสาวแวบหนึ่ง น้องแปด หากว่าชื่นชอบ ก็ขอเสด็จพ่อพระราชทานสมรสให้ก็เท่านั้น เซียหลีส่ายหน้าเบาๆ ชื่นชมไกลๆก็ย่อมได้ ทว่าจะเข้าไปใกล้ครอบครองนั้นไม่ควร คุณหนูรองตระกูลเจียงเป็นสตรีอันดับหนึ่งของเมืองหลวง องค์ชายห้ากล่าว หากไม่รีบร้อนจับจองเสียตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่แน่อาจถูกคนอื่นแย่งไปครองก็ได้นะ ระหว่างที่ภายในเรือของฝ่ายบุรุษกำลังถกเถียงกันอย่างเอาเป็นเอาตาย บนเรือของสตรีเองก็เริ่มมีสายตาริษยาขึ้นมาบ้างแล้ว ท่านหญิงหลงหย่าแย้มยิ้มแล้วกล่าวว่า เมื่อผู้คนได้ฟังบทเพลงของคุณหนูรองตระกูลเจียง ข้ากับพี่สาวน้องสาวในที่นี้จะแสดงศิลปะแขนงใดได้อีก ไม่มีหน้าไปเทียบเทียมกับคุณหนูแล้ว ท่านหญิงอย่าล้อข้าเล่นสิเจ้าคะ เจียงซู่ซู่กล่าวอย่างถ่อมตน พี่สาวน้องสาวทุกท่านล้วนเห็นข้าอายุยังน้อย กลัวว่าจะอับอาย จึงได้กล่าวชื่นชมออกมาก็เท่านั้น ดูสิ ดูสิ ท่านหญิงหลงหย่ายังกล่าวต่อ ปากเจ้านี่ก็ช่างหวานยิ่งนัก พวกเรามิได้ออมมือให้ แต่ฝีมือการบรรเลงพิณของเจ้าช่างยอดเยี่ยมนัก ทว่าฝีมืออันเป็นเลิศเช่นนี้บังเกิดขึ้นแล้ว เราจะหาผู้ใดมาแสดงต่อจากเจ้าดีเล่า ใช่แล้ว หากฝีไม้ลายมือไม่ยอดเยี่ยมพอ คงต้องขายหน้าเป็นแน่ แล้วใครจะกล้าแสดงต่อกัน ผู้คนบนเรือหลิงหลง ต่างมองสบตากัน เจ้ามองข้า ข้ามองเจ้า สุดท้ายก็ไม่มีใครส่งเสียง ขณะที่นั่งเงียบแข็งทื่อกันอยู่นั้น เจียงซู่ซู่ก็เบือนหน้าแล้วมองไปยังเจียงรวน พี่ใหญ่ ฝีมือการเต้นระบำของพี่ช่างยอดเยี่ยมนัก วันนี้เป็นครั้งแรก ที่พี่มาร่วมงานเทศกาลลอยโคมไฟ หลังจากกลับเข้าเมืองหลวง ไม่สู้พี่ลองเต้นรำให้พวกเราดูเป็นขวัญตาสักหน่อยเล่า ผู้คนต่างจ้องมองมายังเจียงหร่วนทันที เซียวเสาที่นั่งอยู่บนเรืออีกลำก็เช่นเดียวกัน เขาผู้มีวรยุทธ์กล้าแกร่ง โสตสัมผัสดีเยี่ยมเกินใคร ได้ยินดังนั้นถึงกับวางจอกสุราลง ท่ามกลางเสียงพูดคุยดังโขรมของเหล่าบุรุษรอบด้าน ท่านอ๋องเซียว คึงจอกสุราเล่น นั่งหน้านิ่ง แล้วเงี่ยหูฟังคำตอบอยู่เงียบๆ เจียงหร่วนเบือนหน้ากลับมาจากท้องน้ำอันเวิ้งว้าง แววตาฉายแววลึกลับแวบหนึ่ง จ้องมองเจียงสู้สู้แล้วกล่าว เต้นระบำหรือ แน่นอน เรือหลิงหลง แล่นไปตามลำน้ำ ก็ต้องมีโยกโคลงเคง ตัวเรือแม้กว้างขวาง แต่การเต้นระบำบนเรือที่โอนเอนไปมา ย่อมอาจจะตกลงไปในน้ำได้โดยง่าย เดิมนั้นเจียงสู้สู้ก็เอ่ยเรียกให้นางเต้นระบำออกมาอย่างไร้เดียงสา น่าสงสารที่ตนเองก็ไม่รู้จักมารยาท ของเหล่าผู้ดีในเมืองหลวง คิดว่าระบำของชาวป่าจะสามารถนำมาแสดงบนเวทีได้ จึงร่ายรำออกไปต่อหน้าผู้คนบทเพลงหนึ่ง พอเรือโยกโคลงไปมา การเต้นระบำของนางก็ไหวเอนตามไปด้วย กลายเป็นที่หัวเราะขบขันกันเสียสนุกปาก สุดท้ายไม่รู้ว่าใครเหยียบชายกระโปรงเข้า ทำให้ร่วงตกลงน้ำไปในที่สุด ต้องตะเกียกตะกายอยู่ท่ามกลางโคมไฟ ยิ่งทำให้กลายเป็นตัวตลกมากขึ้นไปอีก ก่อนจะถูกคนช่วยขึ้นมาจากลำน้ำ ด้วยสภาพเนื้อตัวที่เปียกปอนไปหมด แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าปักอักษรเป็นนามของบุรุษผู้หนึ่ง ร่วงออกมาจากสาบเสื้อของนาง นางน้องแพทย์สยา เจียงสู้สู้รู้สึกถึงดวงตาของเจียงหร่วนที่จ้องเขม็งกลับมา ในใจก็เหมือนกับถูกสะกดให้หวาดหวั่น จนเผลอถอยหลังไปอย่างไม่รู้ตัว พี่ใหญ่ ทว่าเพียงแค่กระพริบตาครั้งเดียว เจียงหร่วนก็กลับมาแย้มยิ้ม เช่นยามปกติ ข้าเต้นรำได้ไม่งามนัก ถ้าน้องรองอยากเห็น ข้าจะแสดงให้เจ้าดู แต่เพียงผู้เดียว ดีหรือไม่ คำกล่าวนี้ ฟังแล้วเหมือนเป็นการถ่อมตน แต่ท่าทางของนางกลับยังคงหยิ่งผยองไม่เปลี่ยน หากเทียบกับเจียงสู้สู้ ที่ทำให้คนสงสารเห็นใจแล้ว ความงามของหญิงสาวชุดแดง ช่างทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความเย่อหยิ่ง กดดัน ดูพร้อมจะออกมาต่อสู้แย่งชิง กับน้องสาวอย่างถึงที่สุด เซียวเสาบนเรือชิงซง พอได้ฟังน้ำเสียงของนาง ก็ค่อยๆคลี่ยิ้ม หลุบตาลง แล้วเติมสุราในจอกของตน คุณหนูตระกูลสูงทั้งหมดที่ยืนอยู่บนเรือต่างพากันส่งเสียงกระซิบกระซาบ คิดจะเต้นระบำจริงหรือ สตรีนางนี้ผิดปกติไปหรือไม่ เหตุใดถึงกล้าแสดงให้ขายหน้าตัวเอง แต่งชุดสีแดงตั้งใจให้โดดเด่น นี่ถ้ารับคำออกมาเริงระบำจริงๆ ก็คงเพราะต้องการจะเปรียบเทียบตัวเองกับน้องสาวกระมัง คิดว่าคงเติบโตมาในบ้านป่าเมืองเถื่อนนานไปหน่อย เลยไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำนะสิ นางคงคิดจริงๆว่าการเต้นระบำจะทำให้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วเมืองหลวงได้ ฮึ เต้นกินรำกินนะสิไม่ว่า น้ำเสียงเหยียดหยามดังออกมาไม่หยุด เหลียนเชี่ยวกับไปจื่อที่อยู่ด้านหลัง จิตใจภาวะผวัง ด้วยเกรงว่าเจียงหรวนจะติดกับดักเจียงสู้สู้ จนทำเรื่องน่าอับอายต่อสายตาพวกผู้ดีชั้นสูงในเมืองหลวง บนเรือชิงซง องค์ชายห้าก็หยีตาเล็กลงอีกครั้ง หน้าตาก็งดงาม น่าเสียดายที่เป็นเพียงของไร้ค่า พี่ห้า เหตุใดกล่าวเช่นนี้ เซวียนหลียิ้มน้อยๆ คุณหนูรองตระกูลเจียงมากความสามารถในเชิงศิลป์ เป็นที่ทราบกันดีไปทั่วทั้งเมืองหลวง หากคุณหนูใหญ่คิดจะแย่งความสนใจไปจากน้องสาวจะทำได้อย่างไร คนที่เติบโตมาในหมู่บ้านท่ามกลางป่าเขาจะไปเข้าใจเรื่องใดได้ คำกล่าวนี้ช่างดูถูกดูแคลนยิ่งนัก เวลานั้นผู้คนบนเรือทั้งสองลำต่างก็วิจารณ์กันเสียงขม ทุกคนล้วนกล่าวว่าเจียงหรวนไร้ยางอาย คิดจะแย่งตำแหน่งกับเจียงสู้สู้ บนใบหน้าเจียงสู้สู้ทอประกายหวาดผวาออกมา ทว่ายังคงแย้มยิ้มอย่างอ่อนโยน ถ้าพี่ใหญ่เต้นระบำให้น้องดูเพียงคนเดียว เกรงว่าผู้คนคงจะริษยาน้องยิ่งนัก รบกวนพี่ใหญ่ร่ายรำให้ทุกท่านได้ยนพร้อมกันกับน้องสักเพลงเถิด ให้ทุกท่านได้ดูสักเพลง หลินจื้อเซียงขมวดคิ้วแน่น คำพูดของเจียงสู้สู้ฟังดูเหมือนกับไร้ซึ่งเจตนาร้าย ทว่ากลับทำให้เจียงหรวนกลายเป็นนางระบำที่พร้อมจะแสดงให้ใครดูเมื่อใดก็ได้ ในเวลานั้นทุกคนต่างก็ส่งเสียงหัวเราะออกมาไม่หยุด เจียงหรวนใบหน้ายังคงประดับรอยยิ้มจางๆ ในที่สุดก็ตอบกลับด้วยเสียงดังกังวาน ย่อมได้ ยามมีชีวิตครั้งก่อน เจียงเฉียนและเซียนหลี เพื่อให้เจียงหรวนได้กลายเป็นที่ชื่นชอบขององค์ฮ่องเต้ เพื่อให้หญิงสาวอยู่ในบรรยากาศอันเลวร้ายแห่งวังหลวง แล้วสามารถมีชีวิตรอด จึงพยายามสรรหาสุดยอดอาจารย์มาถ่ายทอดกลเม็ดและวิธีการร่ายรำในรูปแบบต่างๆให้ ทว่าน่าเสียดายนัก ในครั้งนั้นแม้ว่าตนจะแสดงความสามารถอย่างสุดกำลัง ก็ยังถูกเรียกขานเป็นนางปีศาจล่มเมือง เป็นที่สร้างความบันเทิงทางสายตาให้กับบรรดาบุรุษทั้งหลายเท่านั้น แต่ไม่ได้รับความรัก ความไว้วางใจใดๆกลับมา เจียงหร่วนค่อยๆขยับกาย เดินตรงไปยังหัวเรือ เรือหลิงหลงลำนี้ประดับตกแต่งขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถชื่นชมจันทราในเทศกาลลอยโคมไฟได้ชัดถนัดตาที่สุด บนหัวเรือจึงมีพื้นที่กว้างขวาง และยังมีพื้นที่เรือเรียบเสมอกัน ช่างเป็นพื้นที่อันสะดวกต่อการร่ายรำนัก เจียงหร่วนยกมือขึ้น ดึงปิ่นปักผมที่อยู่บนท้ายทอยออกมา เมื่อดึงปิ่นปักผมออก เส้นผมดำขับเงางาม จึงผิวสะบัด สะท้อนแสงของโคมไฟ สยายลงมาราวกับคลื่นธาราสีดำสลวย แผ่กระจายไปทั่วแผ่นหลังอันบอบบาง เส้นผมสีดำสนิท ตัดกับความขาวผุดผ่องของผิวพรรณ ช่างเป็นเสน่ห์ที่งดงาม ตรึงตราผู้คนเหลือเกิน เจียงหร่วนประทับริมฝีปาก ทาบอยู่บนปิ่น ดั่งพรั่งพรมจุ่มพิษแผ่ว สายตาเคลือบไว้ด้วยม่านหมอกสลัวจางๆ แล้วเริ่มต้นขยับริมฝีปากช้าๆ เสียงแว่วหวานปานกระดิ่งเงิน ก็หลุดลอยออกมา แฝงไปด้วยพลังดังกังวานไปทั่วผืนน้ำ ปิ่นปักผมชิ้นนั้น แท้จริงแล้วเป็นเครื่องเป่า ภายใต้แสงจันทราสาดส่อง ริมฝีปากแดงดั่งโลหิต ขยับพลิกผิว บทเพลงหนึ่งก็บรรเลงขึ้นมา ท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงัด ยามที่เสียงดนตรีแผ่วแว่วไปตามสายลม สำเนียงที่วูบไหวก็ลูบไล้ไปตามโคมน้อยแต่ละดวง ซึ่งลอยคว้างอยู่กลางผิวน้ำ เปลวไฟบนปลายโคมสะบัดผิวไปมาอย่างร่าเริง ตอบรับกับทำนองอันทรงพลัง ดั่งเสียงเพรียกของปีศาจ เจียงหร่วนเพ่งสมาธิไปยังจุดกึ่งกลางหน้าผาก ที่บัดนี้กำลังร้อนเผาขึ้นทุกขณะ นางขบปลายลิ้นตนเองจนลิ้มรสเลือด ความเจ็บปวดยิ่งกระชากพละกำลังอันมหาศาลออกมา จากจิตวิญญาณโดยไม่รู้ตัว ความหวานของโลหิตที่ปลายลิ้น ยิ่งเพิ่มความรู้สึกโศกเศร้าเคียดแค้นให้พุ่งทะยานอย่างแรงกล้า และถ่ายทอดผ่านเสียงเพลงบทนี้ เหล่าผู้ฟังทั้งหญิงชาย ต่างพากันขนลุกชันโดยไร้สาเหตุ รู้สึกราวกับสองขาของตนเอง เย็นเยียบแข็งเกร็ง ริมฝีปากมิอาจขยับ สองตาไม่อาจกระพริบ ได้แต่จ้องมองอยู่เช่นนั้น เดิมทีทุกคนคิดว่า เสียงดนตรีที่บรรเลงประกอบการร่ายรำควรเรียบง่าย เบาสบาย จนทำให้คนฟังรู้สึกเบื่อหน่าย กอบกับร่างกายของเจียงหร่วนยังคงไม่ขยับเขยื้อน ยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่ออกท่าทางใดๆ ยิ่งทำให้คนบนเรือทั้งสองลำเริ่มเผยสีหน้ากระอักกระอ่วน ต่างคิดกันไปว่าคนหนูตระกูลเจียงที่เพิ่งกลับเข้าเมืองหลวงเช่นนาง คงหมดลูกไม้แต่เพียงเท่านี้ ผิดกับเซวียนหลีที่มีสีหน้าแข็งทื่อ เขารู้ว่าโฉมสะครานกำลังบรรเลงบทเพลงกว่างหลิงอยู่ บทเพลงกว่างหลิงนี้ เดิมทีเป็นบทเพลงในสมัยยุคศึกสงคราม ใจความกล่าวถึงเนี่ยเจิ้งที่ต้องการแก้แค้นแทนบิดาด้วยการฆ่าล้างตระกูลอ๋องหาน เรื่องนี้เป็นนิทานเล่าขานเกี่ยวกับการล้างแค้นเรื่องหนึ่ง เวลานี้พระจันทร์เต็มดวง โคมไฟพลิ้วไหว ทุกคนกำลังสนุกสนาน ทว่าคุณหนูใหญ่ตระกูลเจียงกลับเลือกสรรบทเพลงแห่งการสังหารและสงครามมาบรรเลง ช่างชวนให้น่าขนลุกเสียจริงๆ ท่อนแรกและท่อนที่สองยังคงบรรเลงเป็นปกติ ผู้คนต่างพากันพึมพำว่านางมีฝีมือธรรมดานัก ทว่าเซียนหลีกลับรู้ดีถึงความลึกลับอันแฝงเร้นของพลังสังหารในช่วงสองท่อนแรกนั้น หากว่ามิใช่ผู้ที่มีจิตใจเคียดแค้น ก็ยากที่จะบรรเลงออกมาได้ในบทเพลงนี้ เขาฟังออกถึงความชิงชังฝังลึก ผู้ที่รับรู้เช่นนี้ หาใช่มีเซวียนหลีเพียงผู้เดียว ขณะเสียงดนตรีบรรเลงดังขึ้นในจังหวะแรก เซียวเสาที่ยืนจิบสุราอยู่ตรงกาบเรือ ก็ขมวดคิ้ว สายตาจ้องมองไปยังเรือนร่างของสตรีที่บรรเลงเพลงอย่างโดดเดี่ยว หลังจากผ่านบทเพลงสองท่อนแรกไปแล้ว เจียงหรวนก็ค่อยๆขยับกาย แพรพันสีแดงค่อยๆโบกสะบัดผิวไหว ดูเป็นความงามอันเย้ายวนราวกับนางปีศาจ หญิงสาวหมุนกายไปมา ขยับร่างบนปลายเท้า ยกแขนวาดออกไป แล้วยกขาเรียวยาวเหยียดสูง ทุกอากัปกิริยาซึ่งแสดงออกมานั้น ไม่มีแม้สักท่วงท่าที่ไม่สง่างามเฉิดฉาย ไม่มีแม้สักท่วงท่าที่ไม่ทำให้ผู้คนสรรเสริญ สีสันอันสดใส และความมีชีวิตชีวาของเจียงหรวน ทำให้ผู้คนไม่อาจเบนสายตาไปที่อื่นได้ บรรดาผู้ชมค่อยๆเก็บสายตาดูหมิ่นดูแคลนเมื่อครู่กลับคืนจนหมดสิ้น ยากนักที่จะเก็บงำความประหลาดใจเอาไว้ได้ ท่วงท่าร่ายรำอันสง่างามทั้งหมดนั้น กลั่นออกมาจากความโศกสลดและความอดทนนับสิบปี มารดาและพี่ชายต้องตายจากไป บนโลกนี้มีเพียงนางผู้โดดเดี่ยว บิดาแท้ๆกลับเปลี่ยนแปลงแก้ไขราชโองการ ส่งนางเข้าไปในวังหลวง อันน่าหวาดผวา เจียงหรวนทำทุกอย่างเพื่อให้คนรักได้ครอบครองใต้หล้า ทว่าสุดท้ายนางกลับมีโทษเป็นสตรีผู้เป็นกาลกินีต่อบ้านเมือง ถูกน้องสาวชำแหละร่าง ราวกับไม่ใช่คน ต้องทนมองดูลูกบุญธรรมของตน ถูกกระทำย่ำยี จนตายไปต่อหน้า เจียงหรวนร่ายรำอย่างโศกสลด ดังว่าต่อจากนี้ไป นางจะปิดชีพตน เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณ ให้ล่องลอยตามสายลม ทุกท่วงท่าการเคลื่อนไหว ทำให้ผู้พบเห็น ต่างหวนนึกถึงเรื่องสลดใจของตน จากนั้นผู้คนที่ยนการแสดงของนาง ต่างก็เริ่มมีน้ำตาคลอ หลังจากการเริงระบำผ่านไปไม่นาน เครื่องเป่าที่แนบอยู่กับริมฝีปาก ก็บรรเลงบทเพลงในจังหวะที่รุนแรงเพิ่มขึ้น สร้างภาพลักษณ์ใหม่ในใจของผู้ฟัง ดั่งม้าเหล็กกำลังกระทืบเท้า วิ่งผ่านไปบนผืนทราย ใกล้เข้ามาทุกขณะ มีกลิ่นคาวโลหิต คะคุ้งลอยอวนอย่างน่าหวาดหวั่น ท่วงท่าการร่ายรำ เปลี่ยนเป็นเริงร้อน รวดเร็วขึ้น จนบางครั้งผู้คนตรงนั้น ไม่อาจมองได้อย่างชัดเจน ว่านางวาดวงแขน แสดงท่วงท่าใดออกมา รู้สึกเพียงอาภรณ์สีแดง ดั่งโลหิตนั้น กำลังพลิ้วไหว เรือนกายคล้ายเป็นเงาสีแดงสายหนึ่ง สองเท้าหญิงสาวเขย่งสูง พลิกขยับไปตามแผ่นกระดาน ดวงตาเจิดจ้า ทอประกายโหดเหี้ยม ภายใต้แสงจันทร์อันงดงาม สะกดผู้คน ปีศาจสาวตนหนึ่ง กำลังเป่ามนต์ ทิ่มแทงเข้าสู่ขั้วหัวใจของผู้ฟัง ทุกสำเนียงเสียงที่บรรเลงออกมา ช่างโศกสลด เศร้าสร้อย จนถึงขั้นฝังแน่นอยู่ในดวงใจ แล้วแปรเปลี่ยนเป็นความเคียดแค้นฮึกเหิม เหล่าหญิงสาวเริ่มตัวสั่นสะท้าน บรรดาชายหนุ่ม พากันอ้าปากค้างอย่างตื่นตาตื่นใจ พวกเขาคล้ายจะมองเห็นดวงไฟวิญญาณลูกหนึ่ง เป็นวิญญาณที่ถูกปรักปรำ กำลังวิ่งขึ้นมาจากนรกโลกัน เพื่อทวงหนี้แค้นกับผู้ที่ทำร้าย ไม่มีผู้ใดหลุดรอดจากเงื้อมือมัจจุราชได้ แสงจันทร์กระจ่างสาดส่องลงมายังใบหน้าอันงดงามของเจียงรวน ดวงตาของนางสว่างไสว สะกดใจผู้คน ทว่าไร้ซึ่งรอยยิ้ม มีเพียงความเยียบเย็น และเหยียดหยาม ดนตรีแห่งการทวงหนี้แค้นกำลังบรรเลงไป ระบำแห่งการล้างผลาญก็ยังไม่จบสิ้น ท่อนบรรเลงเพลงแผ่วเสียงแว่วหวาน ดังสาวน้อยเบิกบานกระซิบหา พันเปลี่ยนท่วงทำนองไปในทันตา ดังบุรุษผู้กล้าท้าสงคราม ปลายเท้าพลิกแผ่วผิวดั่งปุยเมฆ งามเป็นเอกเหนือปฐพีอันไพศาล มวลวิหกสยายปีกครวญตามนงคราน ล้วนดื่มด่ำซ่านสรานตามเสียงเพลง บทเพลงบรรเลงจบ ระบำกรีดกรายก็จบลงในท่วงท่าสุดท้าย ผู้ร่ายรำเงยหน้าชมจันทรานิ่งค้างในท่านั้น ราวกับภาพสลัก หน้าตางดงามราวปีศาจ แววตาเยือกเย็น มองพาดผ่านไปยังเจียงซู่ซู่ จากนั้นเจียงหร่วนก็แย้มยิ้มออกมา ร่างกายเจียงซู่ซู่แข็งทื่อ ทว่าเจียงหร่วนกลับฉีกยิ้มไม่หยุด ยามโฉมสะครานแย้มยิ้ม ดังว่าบุปผาแห่งราชสำนักต้าจิ่นทั้งหมด ต่างก็พากันผลิบานเป็นช่อชั้น ใบหน้าคมสันของเซียวเสาก็พลันผ่อนคลายตามไปด้วย ดูอ่อนโยนลงหลายส่วน
เจ้าปีศาจน้อย
นางเพียงแค่ยืนนิ่งๆ อยู่ตรงหัวเรือใหญ่ ท่วงท่าดั่งพรายน้ำที่เพิ่งก้าวขึ้นจากนาวามาทวงชีวิตผู้คน โหดร้ายถึงเพียงนั้น งดงามก็ปานนั้น ทว่ากลับไม่มีใครละสายตาจากนางไปได้ ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ